ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นรับฟัง เสียงจาก วิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน สิบ เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า สุขาสังกสะสามัคคี แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ ทำให้เกิดความสุข ความสามัคคีแปลว่าความพร้อมเพรียง หมายความว่า ความร่วมมือร่วมใจ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คุณธรรมนี้นับว่ามีความสำคัญมากในหมู่คณะ เป็นคุณธรรมที่ก่อให้เกิดความสุขอย่างยิ่ง แก่หมู่คณะ เพราะ หมู่คณะจะมีความสามัคคีกันได้ ก็ต้องอาศัยความพร้อมเพรียง เมื่อมีความพร้อมเพรียง ต่างฝ่ายก็มีความสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ร่วมแรงร่วมใจกัน ประกอบกิจการงานใดก็เป็นไปด้วยความสำเร็จและเรียบร้อยได้ ก่อให้เกิดความสุขและความเจริญขึ้นแก่หมู่คณะนั้นๆ เจริญสุขเจริญพร สาธุชนคนฟังทั้งหลาย วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระสุดท้ายของเดือนนี้ และก็วันพรุ่งนี้นี่นับว่ามีความสำคัญ ใน พี่น้องชาวปากใต้ ก็คือวัน รับตายายของปีนี้มาถึงแล้ว วันนี้ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ พรุ่งนี้แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ เป็นประเพณีของชาวปากใต้มายาวนาน เรียกว่าวันรับตายาย ชาวปากใต้เราไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนของประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศ จะรำลึกนึกถึงบุญคุณของ ผู้เฒ่ามีแก่ปู่ตายายาย ญาติโกโหติกา บรรพบุรุษ ซึ่งท่านได้ล่วงลับไปแล้ว ถ้าอยู่ต่างประเทศก็อาจจะนึกถึงทางใจ แล้วก็ไป ตามวัดไทย ในรัฐในที่นั้นๆ ในมณฑลหรือว่าใน เขตจังหวัด เขตปกครองที่มีวัดไทยอยู่อาจจะน้อย แต่ว่าลูกหลานไทยชาวปากใต้ ก็มักจะไปวัดเพื่อทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับบรรพบุรุษทั้งหลาย ทีนี้พอมาในประเทศไทย ลูกหลานชาวปากใต้ไปอยู่ที่ไหน จังหวัดใด โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร คน ทั่วทุกภาคของประเทศจะไปร่วมกันที่นั่น และพี่น้องชาวภาคใต้ก็มีอยู่จำนวนมากเหมือนกัน ที่ไป เรียกว่าทำมาหากินหรือว่าไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองหลวง ทีนี้พอพูดถึงคนภาคใต้ที่กรุงเทพถ้าพอวันเดือนสิบพันนี้ ไม่ได้กลับมาเมืองนครไม่ได้กลับมาพัทลุง หรือไม่ได้กลับมาสงขลาจังหวัด ที่ว่ามี งานบุญเดือนสิบใหญ่ๆบางทีก็ติดงานติดภาระ หรือว่าบางคนก็ไม่สะดวกในการเดินทางก็มักจะไป รวมตัวกัน ที่สมาคมชาวภาคใต้ และมีการทำบุญทุกๆปี นี่วันนี้ เบื้องต้นจะพูดถึงสมาคมชาวภาคใต้สักเล็กน้อยท่านฟังประวัตินี่ สมาคมชาวภาคใต้นี่มีมานานแล้ว ก็เรียกว่าคนที่ก่อตั้งเริ่มต้นนี่เรียกว่าพบกันที่ร้านกาแฟ <laughs> ร้านกาแฟนั้นอยู่หน้าวัดประยุนวัดประยุนวงศ์เชิงสะพานพุทธธนบุรี เรียกสมัยนั้นก็ เล่ากันมาว่าสมัย เมื่อสามกันยายนสองสี่เจ็ดห้าเนาะ ทีนี้คนที่มากินกาแฟกับปรึกษาหารือกันในเรื่องต่างๆเป็นคนใต้ด้วยกันมาอยู่กรุงเทพ และก็คิดกันว่าน่าจะตั้ง สมาคมชาวภาคใต้ขึ้นมา เพื่อเป็นสถานที่พบปะสังสรรค์พูดคุย เพราะว่า เราทั้งหลายทราบดีว่าคนภาคใต้ไปอยู่ที่ไหนนี่จะมีความรักมีความผูกพันกัน ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน นี่เรื่องราวนี้ได้ยินมาตั้งนานตอนอาตมาเป็นวัยรุ่นที่บอกว่า สมัยก่อนเด็กใต้ไปเรียนราม <laughs> ไปอยู่กันตามโอ้ปักตามบ้านเช่า แถว บางกะปิแถวหน้ารามซอยต่างๆใช่ไหม ถ้าทุกคนนึกภาพออกนะคนที่เคยไปหน้าราม ทีนี้เมื่อเด็กใต้ <coughs> เด็กวัยรุ่นใต้นะนักศึกษาใต้ ไปมีเรื่องมีราว กับ เด็กกรุงเทพบ้างหรือว่าเด็ก ต่างจังหวัดอื่นที่มาเรียน ที่มอรามมั้งหรือว่ามออื่น แล้วไปมีเรื่องจอกต่อยตุบตีตามภาษาวัยรุ่นนะท่านผู้ฟัง เด็กใต้ซึ่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่พอรู้ว่าเป็นเด็กใต้ ตอนแรกนี่ อยู่ฝ่ายตรงกันข้าม แต่พอรู้ว่าเป็นเด็กใต้ด้วยกันอ้อปรากฏว่ามาก้าวพวกกันช่วยเหลือกัน <laughs> พูดเป็นเชิงตลกว่าอ๋อนี่เดี๋ยวมึงมา เฮ้ยเองมากับข้าแล้วทำไมมาไล่ตีพวกข้าอ๋อไปรู้จักไอ้นู่นคุยไอ้นู่นคุยไม่กี่คำ ไปแล่งตายกันแล่งแล่งกัน แป๊บเดียวลบมาตุบโบเราแล้ว อ่าอ่าเป็นเรื่องตลกแต่เป็นเรื่องจริงนะว่านี่คือแสดงให้เห็นว่า อ๋อแรงแรงกลางไปเลยแสดงให้เห็นว่าคนปักใต้นี่ มี ความสามัคคีกลมเกลียวและมีความผูกพันกันโดยสายเลือดโดยจิตวิญญาณ นะ เล่นกันภาษาใต้ส่งภาษาภาษาใต้ เนี่ยเลือดใต้มีความ สามัคคี การก่อตั้งสมาคมนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ที่พูดปนี้ไม่ใช่หมายความว่าคนใต้เป็นว่านักเลงหรืออันธพาลนั่นแต่แสดงถึงความจริงใจในความสามัคคี ความจริงใจความสามัคคีนี่ก็ สามารถที่ช่วยเหลือบ้านเมืองให้มีความเจริญได้ ในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมือง นี่ที่บอกว่า เริ่มต้นนี่ไปนั่งกันที่ร้านกาแฟ ตอนนั้นก็ ประมาณ แปดสิบกว่าคน ก็เหมือนเนี่ยว่าเช้าๆ แฟนรายการลุงวีไปนั่งซดกาแฟกัน อาจจะเริ่มต้นที่ร้านปานอมหรือว่าร้าน นาตอน <laughs> คุยกันแล้วก็ตกลงกันไว้ทำอะไรนะลองเล่นนะทุกคน หรือว่าทำอะไรดีกับ ชุมชนบ้านสวนหรือว่า สังคมอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงหรือ ขยายกว้างออกไปนะเรื่องราวดีๆนะอาจจะเริ่มต้นวันนี้ก็ได้หัวเช้านี้ก็ได้ <laughs> แต่เรื่องก็คุยก็เพลงกันก็กันทุกวันอยู่แล้วนะลุงวีรับใช้ตอนเช้า เอาย้อนไปเล่าเรื่องนู้นล่ะสมาคมชาวปากใต้นี่สมัยนั้นนี่รวบรวมเบี้ยกันได้ประมาณร้อยกว่าบาทนั่นก็ นะ พอรวบรวมเบี้ยได้ก็จ่ายค่าอาหารที่ไปพบปะกินทั้งชั้นกัน แล้วก็เหลือเงินประมาณสามสิบกว่าบาทเก็บไว้เป็นทุนจดทะเบียนเบื้องต้น จากนั้นก็ตั้งคณะบุคคลขึ้นมาติดต่อจดกับหน่วยงานราชการ เป็นสมาคมชาวปากใต้ เจอไล่เจอจำไม่ได้แล้วว่าใครมั้งมีไล่ฐานด้วยกันจะไม่จะไม่เด็กๆแล้วก็ทางราชการนี่ออกหนังสือรับรองว่าเป็นสมาคมชาวปากใต้ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมด เมื่อวันที่หกตุลาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สมาคมชาวปากใต้นี่เป็นสมาคมที่สองของประเทศไทยที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีสโมสรการตลาดจดทะเบียนเป็นสมาคมที่หนึ่งนะ แล้วก็ สมาคมชาวปากใต้นี่เป็นสมาคมที่สอง ส่วนวัตถุประสงค์ของการ ให้มีสมาคมชาวปากใต้ขึ้นมาคือประการแรกเขาบอกว่าส่งเสริมความสามัคคี อุปการะช่วยเหลือซึ่งกันซึ่งกัน ซึ่งกันและกันระหว่าง พี่น้องชาวปากใต้ที่ไปอยู่กรุงเทพหรือไปอยู่ในไหน ที่รู้ว่าเป็นคนปากใต้ที่เข้าสมาคมนี้ บางครั้งไม่ได้เข้าสมาคมแต่ว่า น้ำจิตน้ำใจที่สมาคมชาวปากใต้มีก็ไป ช่วยเหลือเหมือนเราเห็นเวลา เกิดเกิดปัญหา ปัญหา ภัยทางธรรมชาติหรือว่าปัญหา ทางเศรษฐกิจสังคมหรือปัญหาต่างๆนี่ สมาคมชาวปากใต้ก็จะไป ให้ความช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอ อันนี้เพราะความรักความสามัคคี ทีนี้ถ้าพูดถึงธรรมะที่ส่งเสริมความสามัคคีนี่ มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมท่านผู้ฟัง ภาษาอังกฤษว่า human being is social animal มนุษย์นี่เป็นสัตว์สังคมฝรั่งเขาก็ถือถือว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม มนุษย์นี่อยู่รวมกัน อาศัยอยู่รวมกันเพราะว่า มนุษย์อยู่คนเดียวไม่ได้ อันนี้ก็ชัดเจนท่านผู้ฟังถ้าเราเกิดอุแวอุแวจากท้องแม่ออกมานี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็น สัตว์อะไรสัตว์บางประเภทนี่พอเกิดแล้วมันไปหากินมันเอาตัวรอดได้แต่คนนี่เอาตัวรอดไม่ได้ คนต้องอยู่กับ พ่อแม่ปู่ตายายาย นี่แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยว่าทำไม คนมนุษย์โดยเฉพาะคนไทยหรือว่าคนภาคใต้เราพอถึงบุญศาสตร์เดือนสิบนี่ จะมีความกตัญญูกตเวทีมากที่สุด อาตมาเคยได้หลายครั้งแล้วในรายการวิทยุหรือไปที่ที่ไหนก็พูดว่า บุญศาสตร์เดือนสิบนี่ วันรับอาจจะน้อยกว่าวันส่งแต่วันส่งทายายนี่ท่านกวางเป็นปรากฏการณ์ที่ชัดทั่วทุกวัด ญาติโยมแน่นกระทิมวัดไปหมด กำลังบ่งบอกหรือแสดงเห็นถึงความกตัญญูกตเวที ที่มีอยู่เต็มหัวใจของพี่น้องชาวภาคใต้ ว่านึกถึงบุญคุณของผู้มีพระคุณ นี่แหละสอดคล้องกับว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม อยู่รวมกันเป็นหมู่คณะได้รับการเลี้ยงดู จากพ่อแม่ปู่ตายายายและก็ตอบแทนบุญคุณท่านแม้วันนี้ท่านไม่อยู่แล้ว เราก็มีความ เชื่อเรื่องประเพณีว่า บางท่านอาจจะไปเกิดบนสวรรค์มั่งบางท่านก็ตกนรกมั่งไปเป็นเปรตเป็นไร ก็ต้องทำบุญส่วนกุศลอุทิศไปให้ท่าน นี่แหละ จึงได้มีบุญศาสตร์เดือนสิบขึ้นมา เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมนี่เพราะว่ามนุษย์นี่มีความขัดแย้งทางความคิด ความขัดแย้งเกิดจากความคิดก่อน คือหมายความว่า มีความคิดผิดนะ ไม่ว่าใครผิดเลยนะ เราโทษเขาผิดหรือเขาโทษเราผิดก็แล้วแต่ แต่ว่ามีความ คิดขัดแย้งเกิดขึ้นเพราะคิดไม่ตรง พอคิดไม่ตรงนี่เราต้อง มีวิธีการแก้ไขปัญหา การแก้ไขปัญหาเราก็ต้อง เรียกว่า หาคนที่มีความรู้มีความสามารถมีคุณธรรมขึ้นมาแก้ไข จึงต้องมีสมาชิกในสังคม อย่างเช่นว่าในทางครอบครัว ก็มีหัวหน้าครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ พอเป็นหมู่บ้านก็มี ผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือว่าบุคคลที่ทำหน้าที่ในการปกครองตามท้องถิ่นนั้นๆเพื่อช่วยกันเป็นหลัก ของสังคมในการรักษากติกาหรือกฎหมายของสังคมเอาไว้ ในการแก้ปัญหา ในทางศาสนา ก็มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นหัวใจหลัก หลักหรือว่าหลักธรรม ที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ นี่ก็ เป็นสิ่งที่ส่งเสริมความสามัคคีให้มนุษย์อยู่รวมกันได้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า หลักธรรมที่สำคัญในการส่งเสริมความสามัคคีคือสาราณียธรรมหกประการ หมายความว่าการอยู่รวมกันนี่ ทุกคนจะต้อง อาศัยความสามัคคี ประการแรกต้องมีเมตตาต่อกัน คือคิดดีมองดี <laughs> คิดดีต้องมองผู้อื่นดีคือมองแง่ดีนะครับ มีความรักมีความเมตตาเมตตาต่อกัน คิดสร้างสรรค์ไม่คิดทำลาย ไม่อิจฉาริษยากัน นะ นี่อย่างวันพระที่แล้ว ญาติโยมมาวัดมากพอสมควรก็เลย พูดธรรมะข้อนี้เหมือนกันว่าเรา จะไม่อิจฉาริษยาซึ่งกันและกันเพราะความอิจฉานี่เป็นสาเหตุของความทุกข์ นะ นี่พูดถึงความอิจฉาอิสระอิจฉา อิจฉาริษยาตอนนี้แต่ว่า ข่าวที่ดังงดร้อนที่สุดตอนนี้ก็คือ เรื่องของ บิ๊กโจ๊ก <laughs> ท่านบิ๊กโจ๊ก ท่านบิ๊กโจ๊กที่ว่ากำลังถูกสกัด ดาว ท่านเป็นรองผบตร รองผบตรกำลังจะขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่ว่า อาจจะมีปัญหา ผิดถูกเราไม่ทราบแต่ว่าเท่าที่ผ่านมานี่ท่านบิ๊กโจ๊กนี่ ถือว่าท่านเป็นคนที่มี ความดีมีความรู้มีความสามารถ และเดี๋ยวพูดถึงสมาคมชาวปากใต้นี่ ท่านเป็นนายกสมาคมชาวปากใต้ด้วยเห็นข่าว เมื่อวานนี้ มี ญาติพี่น้องหรือว่าประชาชนชาวปากใต้รวมตัวกันให้กำลังใจ นะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านทำไม่ถูกก็เชื่อว่า ก็เป็นไปตามเรื่องของ กฎแห่งกรรมหรือว่ากฎหมายแต่เชื่อว่าท่านนี่เป็นคนดีนะคนส่วนใหญ่เชื่อว่าท่านเป็นคนดี แต่ที่พอรู้ก็ท่านเป็นคนชอบทำบุญเหมือนกัน ไม่ว่าวัดว่าอารามต่างๆในเขตจังหวัดสงขลาวัดหลวงพ่อทวด ท่านก็ทำบุญมากๆแต่ละปี เพราะท่านฐานะก็ดีพอสมควร แล้วก็นี่ได้ยินคุยกับ เจ้าวาดวัดเก้าโอ ว่าปีนี้นี่ท่านบิ๊กโจ๊กจะมาเป็นประธานกับตอดกฐิน เรียกเรียกว่าไปซ่อนนักธรรมที่วัดเก้าโอก็ถามเรียกพูดคุยกับเจ้าวาดท่านปลัดวิเชียร ว่าท่านนี่เรา ทราบข่าวว่า ประธานกฐินปีนี้มีเรื่องนี่ ไม่ทราบว่าไม่รู้ได้ ได้มาเป็นประธานไหมนี่กฐินก็โอปีนี้นี่ <laughs> คุยกับเจ้าวาดเจ้าวาดวัวรออ่ะนายมานายมานะทำไมทุกกังร่างนายมา หรือว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ ไม่มีเรื่องไม่มีราวก็มาแบบยิ่งใหญ่ แต่ถ้าเกิดเรามีเรื่องมีราว ก็ ดีเหมือนกันนะไม่ได้เป็น ปบถ้าไม่ได้เป็นปบตรก็ไม่ยุ่งงานเร่งได้รำวงได้เต็มที่ <laughs> ตันการเร่งแบบบ่ายใจสนุกสนาน นะ นี่คือเรื่องของ ยศถาบรรดาศักดิ์มีคน อยากได้ มีคนปรารถนา เมื่อ ไม่ได้โดยตรงกับบางคนก็ใช้วิธีไม่สะอาด ใช่ไหมอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตามข่าว ก็อย่างไรก็ตาม ก็ ให้เราท่านทั้งหลายนี่พยายาม มองแง่ดีของผู้อื่น พยายามอย่าสร้าง ปัญหาให้เกิดขึ้นกับสังคมบ้านเมือง นี่ คืออยู่กันโดยเมตตามโนกรรม ถ้าว่ามีปัญหา คนก้องมองใจก็ให้อภัยต่อกันและกัน นะเมตตา ประการที่สองเมตตาวจีกรรมการพูดแต่สิ่งที่ดีงาม พูดพัฒนาดี ให้กำลังใจ ในยามที่ใครประสบกับความทุกข์ความมัวหมอง มีคำพูดคำพูดหนึ่งของท่านอาจารย์พุทธทาส เวลาเราท้อแท้หรือสูญเสียกำลังใจนี่ ให้ท่องคำนี้เอาไว้ในใจเลยท่านฟัง ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์ และไม่ทำใครเป็นทุกข์ทุกสถาน แต่เพื่อทำโลกนี้ให้งามตระการ เป็นวิมานในเมืองคน ยนแล้วเย็น หมายถึงใครพอเป็นแล้วเย็นใจเย็นตาสบายใจ เนี่ย คือเกิดมาเพื่อไม่ เพื่อทำตัวเองให้เป็นเป็นสุขไม่ได้ทำตัวเองให้เป็นทุกข์ คือแล้วก็ มีความสุขเหมือนความทุกข์ต้องยุติธรรม ไม่มีความสุขเป็นความทุกข์ของผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่นได้ ในเวลาที่ช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือ นี่โดยเฉพาะคำพูด พูดจาดีๆพูดแนะนำสิ่งที่มีประโยชน์ นะ ไม่พูดโกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ พูดแต่คำดีมีประโยชน์คำจริงอ่อนหวานสมานสามัคคี นี่เรียกว่าเมตตาวจีกรรม ประการที่สามเมตตากายกรรม หมายถึงการทำความดีต่อกัน กายนี่ เรียกว่า มือหยิบยืน ช่วยเหลือ สมัยนี้ก็ชอบไปช่วยเหลือเรื่องการเงินใช่ไหมถ้าช่วยเหลือเรื่องการเงินไม่ได้ก็ช่วยเหลือเรื่องร่างกายกำลังกาย เช่นว่า ข้างบ้านเราข้างเรือนเราข้าง สถานที่ทำงานเรา มีงานมีการเกิดขึ้น เราอาจจะไม่มีเงินมากมายในการไปช่วยเหลือแต่เรามีกำลังกาย ถ้าปากใต้บ้านเราก็เนี่ย ขูดเปล่าทิ่มเครื่อง <laughs> ทำแกง ช่วยเหลือยกเก้าอี้จัดเก้าอี้อะไรต่างๆกายกรรม ในทางศาสนาก็เหมือนท่านมาวัดวันนี้วันพระถือว่าเป็นวันพระใหญ่ คนมาวัดกันมาก เข้าไปที่วัดก็ช่วยกัน ปัดกวาดทำความสะอาดวิหารลานเจดีย์สถานที่ ให้น่าดูน่าชมน่าชาย ช่วยเหลือผู้อื่น โดยกายกรรม มีความอ่อนน้อม ยกมือไหว้ทักทายสวัสดี นี่เป็นมารยาทที่ดีของชาวพุทธและของคนไทย มีสัมมาคารวะต่อผู้หลักผู้ใหญ่ และก็ไม่เบียดเบียนไม่รังแกไม่ทำร้ายผู้น้อย นะ เนี่ย ถ้าปณีได้ก็คือกายกรรม เมตตากายกรรม ประการที่สี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สาธารณโภคี คำว่าสาธารณโภคีคือ รู้จักแบ่งปันผลประโยชน์ให้กับผู้อื่น นะ ผลประโยชน์ให้กับผู้อื่น <laughs> คือไม่เห็นแก่ตัว ช่วยเหลือผลประโยชน์ของส่วนรวม นี่ที่อาตมาบอกว่าเวลา ไปที่สาธารณะต่างๆนี่ เราเห็นอะไรไม่ดีหรือไม่สวยไม่งามไม่เรียบร้อย เราสามารถเสียสละในตรงนั้นได้ในการทำให้ดีทำให้งามทำให้เรียบร้อย เรียกว่าช่วยช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช่ช่วยเอานะช่วย <laughs> ถ้ามุงแต่ช่วยเอาก็เหมือนนั่นในท่านผู้ฟังเดือนทริปนี้ก็บอกว่าเหมือนอะไรที่ไปจริงกัน <laughs> ไปจริงลักษณะนี้ก็เรียกตกเลยนะคนโบราณก็บอกว่าจริงเปรต ลักษณะการจริงเห็นไหม มีความหิวมีความโลภมีความอยากได้ แย่งจริง แต่ประเพณีของภาคใต้เราดีอย่างหนึ่งการแย่งจริงนี้เรารู้กันเป็นที่รู้กันว่า แย่งจริงโดยความสนุกสนาน ไม่ใช่ว่าการแย่งชิงโดยความโกรธทุบตีทำร้ายกันไม่ใช่ แต่แย่งชิงโดยความสนุกสนาน และก็ผู้ที่ตกชิงคือเปรต <laughs> เรียกว่าเปรตผู้ตายายายผู้ล่วงลับนี่ท่านก็อินดูลูกหลานนะ ท่านไม่โกรธจะไม่ ไม่มีการ สาปแช่งหรือว่าไม่มีการ ให้โทษ เป็นศักดิ์สิทธิ์ที่ให้คุณ เพราะว่าลูกหลานบูชา และก็เป็นประเพณีว่า เป็นการสอนธรรมะในตัวเหมือนกันว่า เครื่องเซ่นสรวงบูชาไม่ว่าจะเป็นขนมเดือนสิบ นมพองนมลานมเบซัมนมสบาหรือว่าเบียร์ปัจจัย เงินทอง เรียนหน้าเรียนสิบ หรือว่าแบ่งยี่สิบแบ่งร้อยแบ่งห้าร้อยแบ่งพันที่เขาไปตั้ง ตามกองต่างๆเพื่อ บูชาบรรพบุรุษนี่ เปรตเอาไปไม่ได้ ก็ ก็เป็นของโลกต่อไปใช่ไหมอันนี้การจริงๆก็ซ่อนธรรมะอยู่เหมือนกัน จริงเปรตแต่ว่าถ้าเราได้เสียสละให้ผู้อื่นจะดีเรียกว่าสาธารณโภคี ทุกๆเรื่องท่านผู้ฟัง แบ่งปันให้กับสังคม คนที่มีก็มีโอกาสได้แบ่งปันมาก คนที่มีปานปานกลางก็พอช่วยเหลือ คนที่มีน้อยก็ให้น้อยแต่ทุกอย่างเราควรจะมีการแบ่งปัน ศีลสัมมัญญตาประการที่ห้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ตรัสไว้ว่า ระเบียบการปฏิบัติ ของสังคมนี่เราควรปฏิบัติเหมือนกับผู้อื่น นะคือเคารพใน กฎระเบียบของสังคม ไม่ ทำอะไรที่ว่าเอาเปรียบสังคม นี่ก็คือศีลเหมือนกันศีลแปลว่าความเรียบร้อย ก็ยกตัวอย่างว่า ท่านผู้ฟังเวลาไปวัดเวลาทำบุญเห็นไหม มีแจกันตั้งอยู่หน้าตู้บูชา เรานำดอกไม้มาไม่ว่าจะเป็นดอกดาวเรืองดอกไม้สวยๆงามๆสีสันหลากสี สีเหลืองสีแดงสีชมพูสีอะไรต่างๆที่เรานำมาสีขาวบริสุทธิ์ก็แล้วแต่ เราจะไปรวบรวมแล้วก็เสียบไว้ในแจกันบูชาพระ ทานเรือจากนั้นก็ไปใส่ถาดจัดไว้เรียบร้อย สวยงาม สิ่งซีดก็เหมือนกันเป็นการรอยรัด บุคคลไอ้ที่ไอ้ ที่มาอยู่รวมกันนี่มีความเรียบร้อยสวยงาม ไม่ไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่ใช่อำนาจบาดใหญ่ <laughs> ไม่ก้าวก่ายหน้าที่ผู้อื่น ไม่ล่วง ล้ำกำเกินสิทธิของผู้อื่น นี่เรียกศีลสามัญญตา ประการสุดท้ายท่านว่า ทิฏฐิสามัญญตา ทิฏฐิแปลว่าความเห็น มีความเห็น สอดคล้องปองกัน คำว่าพองกันหมายถึงว่าพอพันนะ ไม่ใช่ปอปลา พองกันคือเสมอหรือว่าเหมือนกัน ที่เรามักจะใช้ว่า รู้จักแสวงหาจุดร่วมและสงวนจุดต่าง คือ อะไรก็ตามที่มีความเห็นรวมกันไปกันได้ อันนี้เราส่งเสริมไม่มีขึ้น อะไรก็ตามที่ว่าเล่แล้วมันจะขัดกัน บางทีก็ยอมยอมกันมั้ง นะ เล็กๆกันมั้งหรือว่าสงวนไว้มั้ง เพราะโดยมากนี่ คน อย่าว่าแต่เป็นร้อยเป็นพันคนเลยนะ คนสองคนนี่สามีภรรยาอยู่รวมกัน บางทีก็เห็นต่างกันถ้าเกิดเราไม่เห็นใจ เห็นที่ความคิดของตัวเองเป็นยังไงก็ขัดกัน หรือเพื่อนสองคนหรือใครก็ตาม อยู่แค่สองคนนี่ต่างความคิดเลย หรือบางครั้งอยู่คนเดียวก็มีความคิด สองความคิดนะเฮ้ยอย่างปลือดีว่าทำปนูไม่ดีทำปนั้นไม่ดีคิดไปคิดมาก็คิดมา แต่ว่าถ้าว่าอยู่รวมกันนี่เน้นเรื่องของทิฏฐิสามัญญตา มีความเห็นรวมกับผู้อื่นโดย เอาธรรมเป็นแกนกลาง เอาธรรมเป็นเครื่องประกอบในการตัดสินใจ ว่าควรจะตัดสินใจไปทางไหน โดยมากถ้า ตัดสินใจโดยธรรมก็มันจะเข้าเรียกว่าทำนองคลองธรรม เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมเหมือนที่พระท่านพูด เหมือนที่พระท่านสอน หรือว่าดังพุทธวจนะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่าสมัคคยานังตโปสุโข ความสามัคคีของหมู่คณะเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุข ทำให้สังคมเราอยู่รวมกันเป็นสุขได้เพราะความสามัคคี นี่คือหลักธรรมสำคัญ แล้วปฏิบัติตลอดเวลาท่านก็ ไม่ใช่ว่าเฉพาะวันศาสตร์บุญเดือนสิบหรือวันรับตายาย ในเรื่องของความสามัคคีนี้ปฏิบัติกันได้ ทุกวัน ทุกเวลา ในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นแล้วก็สันติสุขสันติภาพจะเกิดขึ้น เอาประการต่อมา การส่งเสริมเรื่องการศึกษา ส่งเสริมเรื่องการศึกษา สมาคมชาวปากใต้นี่ส่งเสริมเรื่องการศึกษา แต่ว่าไม่ว่าสมาคมไหนต่างๆไม่ว่าสถาบันไหน สถาบันครอบครัวสถาบัน ชาติ สถาบันแต่สถาบันสถาบันศาสนา การส่งเสริมเรื่องของการศึกษา เพราะการศึกษานี่ในภาษาพระ หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าก็คือสิกขานั่นเอง การศึกษาเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการเวลา ตั้งแต่เราเกิดมาเราต้องมีการศึกษาก่อน เป็นเด็กนี่ต้องหัดคลานหัดเดิน หัดรับประทานอาหารหัดใส่เสื้อผ้านั่นก็ถือว่าเป็นการศึกษาแล้ว พ่อแม่นี่เป็นครูคนแรก บุพพาจริยาติวุจรี พ่อแม่เป็นครูคนแรกของโลกของโลก นะนี่คือการศึกษาเริ่มต้นตั้งแต่เกิดมา การศึกษาสอนให้เราได้เรียนรู้ อดีตเป็นอย่างไรปัจจุบันเป็นอย่างไรอนาคตจะเป็นอย่างไรก็มาจากการศึกษาที่ถูกต้อง โลกนี้เจริญได้เพราะมีการศึกษา โดยเฉพาะสิ่งที่เห็นชัดคือวัตถุท่าน วัตถุพัฒนาเจริญมาถึงทุกวันนี้เพราะมนุษย์มีการศึกษา แต่สำคัญเหนืออื่นใดไปกว่าวัตถุก็คือเรื่องของการศึกษาภายในจิตใจ สำคัญที่สุดเลย เพราะถ้าเจริญแต่วัตถุจิตใจไม่เจริญก็เป็นปัญหาตามมาเหล่า และบางครั้ง ถ้าเกิดว่าสังคมในประเทศใด คนมีการเสื่อมทางจิตใจมาก ปัญหาก็จะตามมามาก แล้วก็แก้กันยาก บางครั้งแก้โดยการศึกษาความรู้เอาไม่อยู่ <laughs> สิ่งที่แก้ปัญหาได้คือการศึกษาในทางธรรมหรือว่าทางจิต อันนี้แหละ ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหน การศึกษา มีความสำคัญ ทั่วโลก เพราะว่า มนุษย์มีพฤติกรรมอย่างใดก็มาจากการศึกษา หรือพูดง่ายๆว่า ชีวิตนี่จิตเป็นตัวบันดาลให้เป็นไป เราจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีก็อยู่ที่การศึกษา ประเพณีวัฒนธรรมเป็นตัวหล่อหลอม ให้เราเป็นไป อย่างที่กล่าวว่าพรุ่งนี้ต่อเช้า ประเพณีบุญสารทเดือนสิบมาแล้วก็เป็นการหล่อหลอม เป็นวัฒนธรรมที่เราสืบต่อสืบต่อมาอย่างนั้น มนุษย์มีการศึกษาสืบต่อเรื่องความกตัญญู ทุกคนรู้ มีภูมิจิตมีภูมิธรรมและก็เราภูมิใจในความเป็นไทยในความรักษา ประเพณีที่ดีนี้เอาไว้ นั่นก็เราศึกษาเรียนรู้จากบรรพบุรุษมาแล้วก็เราทำอยู่ แล้วในอนาคตลูกหลานเราก็ทำต่อไป นี่จะเห็นได้ว่า เรื่องของความกตัญญูกตเวทีนี่ เป็นเรื่องที่ดี เมื่อเราทำได้ถึงสูงสูงที่สุดแล้ว ก็คือจะมีความเย็นจิตสบายใจ ที่บอกว่า บุญนี่ทำเพื่อเราจะได้พ้นจากบุญพ้นจากบาป เวลาตั้งจิตอธิษฐานจะเป็นทันกวาง คนโบราณก็ว่านิพพานปัจจโยโหตุ ขอให้บุญนี้เป็นไปหรือว่าเป็นปัจจัยแก่พระนิพพาน หมายถึงว่าที่สุดแล้วก็เราต้องการ ความสงบหรือความเย็นใจ เนี่ยเอาละท่านกวางเวลาของรายการหมดแล้วก็ต้อง ก็อนุโมทนา กับการติดตามรับฟัง ก็ให้วันนี้ท่านทั้งหลายได้มีความสุข ในการทำบุญหรือการทำหน้าที่การงานทุกอย่าง เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมสุขภาพแข็งแรง มีอายุวันนาสุขภาละ และก็บรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองให้ลูกหลาน มีความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่อีกครั้งเดือนหน้าวันพระหน้าเจริญพร ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นรับฟัง เสียงจาก วิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน สิบ เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า สุขาสังกสะสามัคคี แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ ทำให้เกิดความสุข ความสามัคคีแปลว่าความพร้อมเพรียง หมายความว่า ความร่วมมือร่วมใจ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คุณธรรมนี้นับว่ามีความสำคัญมากในหมู่คณะ เป็นคุณธรรมที่ก่อให้เกิด